สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีติดตามช่องลุงปิยะนะครับ ลุงปิยะลำเพลินโชว์ Official ครับผม ตื่นเช้าๆ ครับ 7 โมง เดินทางแล้ว ทีมงานเขานะครับ เดินทางแล้ว เดินทางเลยอ่ะ
แม่ครับผมเดินทางครับ
โอ้ ไปเช้าแท้
ไปแต่เช้าแล้วครับ มันค่อยบ่ฮ้อน
มันตั้งบ่าย 3 คือเหมือนเอาไว้เมื่อคืนนี้ <laughs> โอ้ย หนาวพี่น้อง เดี๋ยวปลุกครับ เดี๋ยวปลุกไป น่าจะไปก่อน ไปธุระก่อน ทีมงานเตรียมพร้อมกันแล้วครับ เตรียมพร้อมเดินทางกันแล้วนะครับ
เลี้ยวขวารอสะพานมันบึง เอ
อาบว่า
รถรับส่งพนักงานเพียบ
อาบแบบรวบๆ เลยพ่ออาบน้ำติ
ฮะ
อาบน้ำไป
บ่แล้ว
เอาไปแล้วติ ได้เอาผ้านั้นมาให้บ่ แม่ชาติ
ขายแล้ว
ผ้าสี
คุยน้ำกับคนไปแทงสนุกกันบ่ชวนกูนี่
แทงสนุกใส่บ่ได้ไป
อยู่แต่รู้บ่ผูเปียวเนี่ยว่าเขา บ่ผูเปียวเนี่ยเขาไปทางไหนกัน
จะสอดปุ๊ดแล้ว
ผู้ใด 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 มื้อนี้ผู้ใดไปแทงสนุกบ่บอกหาสักคน
เออ
ให้นอนอีกแล้วก็มาบ่นปวดขาอีกมาเนี่ย
เออ นั่นเก็บไว้ให้บ่ผ้า เก็บให้อยู่ เอาไว้นั่นละ
เครียดหลายนะ มื้อนี้ผู้ใดไปกับเฒ่าแก่มื้อคืน เฒ่าแก่กูบ่เว้านำเลยมื้อนี้
เออ บ่ได้ไป ไปตอนไหน
บ่เปียก
เออ พวกไปก่อนแล้วครับ ทีมเวทีจะไปตั้งแต่เช้านะครับพี่น้อง โอ้ อากาศดี หนาวครับ มันเป็นหนาวลมแหม มันบ่ได้หนาวเฟืองอยู่บ้านเฮาเด้ครับพี่น้อง หนาวลม ลมมันแฮง นี่เฮ้ยไปบ้านบึงนะพี่น้อง บ้านบึงนะครับ วัดเนื่องจำนงตำบลหนองชากอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับห่างอยู่ประมาณ34 กิโล ครับ ผู้ใดอยู่ไกลก็มวนนำกันได้ครับพี่น้อง ทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับตอนนี้ก็เตรียมเดินทางกันแล้วนะครับ รถบัสน่าจะไปประมาณ3 โมงนะครับ แต่ว่าทีมงานก็สิออกไปก่อน หนาว โอ้ครับคันนี้ก็ออกก่อน <coughs> มีวิธีจะไปตั้งของก่อนนะพี่ หนาว คว้าเก็บของแล้วครับคว้า เดินทางแล้วนะครับ45 กิโล แต่เช้าต้องแต่เช้าแล้วแต่เช้านะครับ แดดบ่แรงปานใดยามเช้านะครับ เจ็บคอทันได้เซาอยู่ครับพี่น้อง ต้องรักษาสุขภาพดูแลของจั่งนี้ จักอิหยังแต่ละมื้อจักหนาวจักร้อนครับโอ้ ฮอดสุขสภาพอากาศโลดมื้อหนึ่งนี่สามฤดู มื้อละสามฤดู ร้อนหนาวลมครับ แล้วฝนอีกจังคักกว่านี้ มาแล้วนะครับรถเวทีนะครับเดินทางแล้ว เราติดตั้งของก่อน เดินทางปลอดภัยครับ นี่ก็สิเดินทางแล้วเลย ผมก็สิไปเอาหกล้อก่อน เดินทางนะครับสตาร์ทรถแล้วพร้อมเดินทางกับคันแล้ว อาจจะเหลือแต่รถบัสนะครับ สีน้ำพ่นไป เพราะว่า ของแล้วนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากพี่น้องครับติดตามช่องลุงปิยะแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีนึงอยู่หน้างานนะครับพี่น้องฝากพี่น้องเป็น กำลังใจใจทีมงานแล้วกับลุงปิยะนั้นนะครับผม ฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ครับขอกราบสวัสดีครับ